สาวด่าน้องยูจินอัดคลิปขอโทษ หลังเจนนี่จ่อฟ้อง ปมดูถูกเป็นแค่นักร้องผับ อัปเดตความคืบหน้าปมดราม่า ชาวเน็ตโพสต์แฉพี่เลี้ยงห้ามแตะตัวน้องยูจิน ล่าสุดเจ้าตัวได้อัดคลิปขอโทษ เจนนี่รัชนก ยิว และน้องยูจิน และแนนพี่เลี้ยงที่ใช้คำพูดผิดในการเปรียบเทียบเด็ก พร้อมกับชี้แจงว่าตนไม่ได้มีเจตนาว่าน้องแต่อย่างใด และอยากขอโทษทุกคนด้วยความจริงใจ โดยเจ้าตัวได้พูดในคลิปว่า ก่อนอื่นอยากจะออกมาขอโทษน้องเจนนี่ น้องยิว น้องแนน น้องยูจิน ในส่วนที่พี่ได้คอมเมนต์ไป พี่รู้แล้วว่าพี่ใช้ถ้อยคำไม่สุภาพ ทำให้น้องเสียความรู้สึก ทำให้น้องเจนนี่เสียใจ พี่ใจร้อนเกินไปใช้อารมณ์ในคำพูด ขอโทษที่พี่ใช้คำพูดผิดในการเปรียบเทียบเด็ก เจตนาพี่ไม่ได้จะว่าน้องเลย มันเป็นคำพูดที่พี่พูดผิด ซึ่งพี่อยากจะขอโทษทุกคนที่มาคอมเมนต์ พี่ก็รู้ว่าผิดจริงๆ ที่ใช้อารมณ์ ใช้คำพูดรุนแรง พี่ก็เป็นคนบ้านๆ พูดอะไรก็ไม่ทันได้คิด ครั้งนี้เป็นบทเรียนของพี่แล้วแหละ อีกประเด็นคือที่ว่าน้องเจนนี่ทำงานผับ พี่ไม่ได้จะดูถูกเรื่องอาชีพในผับ เพราะพี่ก็เคยลำบากมาก่อนเช่นกัน และพี่อยากจะพูดเปรียบเทียบให้ฟัง ว่าก่อนที่น้องเจนนี่จะดัง น้องเจนนี่ก็เป็นคนบ้านๆเหมือนกัน แต่พี่ใช้คำพูดผิดไปนิดนึง ส่วนเรื่องที่พี่จะไปถ่ายรูปน้องยูจิน พี่ก็ไม่ได้จะไปถ่าย เพราะโทรศัพท์พี่ก็ไม่ได้ถือ ซึ่งพี่เห็นว่ายูจินจะล้ม พี่ก็เลยเป็นห่วง แต่เมื่อได้ยินพี่เลี้ยงพูดแบบนั้น ก็เสียความรู้สึก เพราะพี่อยากจะช่วยน้อง แต่พอพี่เลี้ยงพูดแบบนั้นพี่ก็เสียใจ โพสต์ที่เคยโพสต์ก็ยังอยู่ครบ แต่พี่แค่ปิดไปก่อน พี่ก็เครียดไม่ใช่ว่าไม่เครียด เราไม่สบายใจ พอมานั่งนอนคิด มองย้อนกลับไปก็ผิดจริงๆนั่นแหละ
ก่อนอื่น ผีสาวชายคลอง อยากจะออกมาขอโทษน้องเจนนี่ขอโทษน้องยิวขอโทษน้องแนนน้องยูจินในส่วนของคอมเมนต์ที่พี่ได้คอมเมนต์ไป ก็พี่ก็รู้นะว่าพี่ชายถ้อยคำที่ไม่สุภาพทำให้น้องเสียความรู้สึก ทำให้น้องเจนนี่ต้องเสียใจพี่ขอโทษที่พี่ใจร้อนเกินไปใช้อารมณ์ในคำพูดขอโทษที่พี่ใช้คำพูดผิดในการเปรียบเทียบเด็กเจตนาพี่ไม่ได้จะว่าน้องเลยมันเป็นคำพูดที่พี่พูดผิด ซึ่ง พี่ก็อยากจะขอโทษแทนทุกคนเลยทุกคนที่มา
คอมเมนต์
คอมเมนต์ พี่ไม่ได้มีเจตนาจริงๆ
เพราะบางคนที่เขาคอมเมนต์คือเขาก็ไม่ได้รู
เพราะว่า พี่ก็รู้ว่าพี่ผิดจริงๆเลยเพราะว่าคนที่เขามาคอมเมนต์บางคนจริงเขาไม่ได้รู้เลยว่าพี่หมายถึงใคร
้
ซึ่งวันนั้นพี่ก็เลยคือพี่ก็ คือใช้อารมณ์จริงๆนั่นแหละซึ่งพี่ก็คิดได้ว่าพี่ก็
พี่ก็คือเสียใจ อืม
เสียใจซึ่งการที่พี่ได้ไม่ได้ตอบโต้ได้เลยอะพี่ก็รู้ว่าพี่ผิดซึ่งพี่ก็เลยไม่ได้อยากตอบโต้อะไรเลย
อันนี้คือเราบริสุทธิ์ใจเราเสียใจจริงที่ว่าเราได้ออกมาพูดอะเรา
ใช่ซึ่งพี่ก็ว่าพอพี่มาคิดแล้ว พี่ว่าพี่ออกมาขอโทษเรื่องคอมเมนต์ว่าเพราะว่าผิดจริงๆผิดที่ว่ามันก็ใช้คำพูดรุนแรงบางทีพี่อาจจะใช้คำพูดผิดเพราะว่าพี่ก็เหมือนว่าเลยก็เราก็
คนมันมา
คนบ้านๆพูดอะไรก็ไม่ทันได้คิด ไม่ใช่ไม่ทันได้คิดมันเพื่อคือบางทีนึกอีได้พูดได้กาพูดนึกอีพิมพ์ได้กาพิมพ์
ครั้งนี้เป็นบทเรียนของพี่อะ
นึกอีเมนได้กาเมนเลยครั้งนี้ก็เป็นบทเรียนของพี่แล้วแหละที่ว่าจะไปโพสอะไรหรือคอมเมนต์ของใครก็คือ
ซึ่ง
คงจะไม่นี่แล้วแล้วก็อยากให้น้องเขาออกมาขอโทษเหมือนกันเพราะน้องเขาก็ได้คอมเมนต์นี่คือลูกสาว
ใช่ ซึ่งอันนี้คือไม่ใช่คือว่า
ของพี่
มันอยู่จินอ่ะคือข้อโทษยิวที่ว่าเออทำไมยิวไม่พอใจเรื่องอยู่จินนั่นใช่ คือก็คือไม่ได้เกมไม่ได้มีเจตนาที่ว่าจะเออเปรียบเทียบเด็กอะไรแบบนี้จนอ่ะเออคือคนก็มันก็รักก็ชอบเด็กแต่ว่าเรื่องที่ว่าจะไปจับน้องอ่ะไม่ได้
ใช่
เรา
จะ
ใช
แค่ที่ความรู้สึกเฉย่
จับ
ใช่พี่ยังแค่เสียความรู้สึก
ๆเราพูดออกมาเราไม่ได้ต้องการอะไร
พี่ยังไม่ได้ต้องการอะไรมั้ยเพราะว่าพี่ยัง
ที่ว่าไปจับน้องอ่ะแต่ไม่ได้ไปจับ
มันไม่ได้ไปจับเลยนะ
เสียความรู้สึกกับพี่ขอโทษจริงๆพี่ขอโทษเรื่องคอมเมนต์มากๆเลยจริงๆเพราะว่าหยาบหยาบจริงๆอะไรเพราะว่า พี่ก็ ขอโทษแทนทุกคนด้วย
ซึ่งการที่ว่า
ซึ่งก็
พูดว่าเจนนี่อะไปทำงานพับมันก็ไม่ได้มีเจตนาที่ว่าอะไร
ใช่ อีกประเด็นหนึ่งก็คือที่ว่าน้องเจนนี่ทำงานผับผีไม่ได้จะดูถูกเรื่องอาชีพทำงานผับเพราะผีก็เคยลำบากมาก่อนเหมือนกันแต่ผีอยากจะพูดเปรียบเทียบให้ฟังว่าก่อนที่น้องเจนนี่จะดังคือน้องเจนนี่ก็คือเป็นคนบ้านๆเหมือนกัน
แต่แกพูดถึงอาชีพของเขาเฉย
ทำงานเหมือนกัน
นั่นแหละทำงานเหมือนกันซึ่งผีก็เลยไม่ได้เปรียบเทียบว่าคนทำงานผับไม่ดีเพราะผีเองก็ไม่ได้ทำงานดีอะไรเลยตอนนี้แต่ผีใจคำพูดผิดไปนิดนึงจริงๆซึ่งก็เหมือนเรื่องที่ว่าพี่จะไปถ่ายรูปน้องอยู่จิน
ซึ่งก็
ไม่ได้ถ่ายรูป
พี่ไม่ได้ไปถ่ายจริงๆเลยเพราะตัวซับกาผีไม่ได้ตื้อแล้วก็เอามา
ไม่ได้คิดที่จับมาถ่ายรูปกัน
ไม่ได้คิดจะมาถ่ายรูปกันจริงๆเลยเพราะว่าลูกของพี่ไประบายสีแต่ว่าตอนนั้นนั่นคือเด็กอันเหนื่อยซึ่งกับผีก็เลยพาไปกินโรตีบางเบ้าก่อนพอกลับมาจากกินโรตีบางเบ้าเสร็จซึ่งกับผีว่าไปตาไปนั่งระบายสีกันซึ่งเด็กๆทุกคน5 6 7 คนก็ไปนั่งระบายสีหมดเลยซึ่งผีก็ไม่เห็นในผีเห็นแต่ว่าน้องเจนนี่อันไปยืนท่าเลกเกอร์อยู่ซึ่งน้องยิวกันนั่งอยู่ริมฟุตบาทแล้วก็ทีนี้ก็มีนะพี่เลี้ยงพาน้องอยู่จินไปเดินอยู่ที่เขาวิ่งซึ่งผีก็มีล้านตัวเล็กที่ต้องเล่พอก็ไปสูบบุหรี่กับแฟนผีแล้วซึ่งก็ทีนี้แม่ก็นั่งระบายสี แล้วซึ่งก็เขาก็เพราะว่าลูกก็จะวิ่งเล่นซึ่งคนเป็นแม่แล้วก็ลูกสาวพี่เขาวันอีไปถ่ายรูปลูกสาวเขาเองคือบางทีเขาไม่ได้ถ่ายรูปแค่เขาเห็นว่าลูกเขาไปวิ่งเล่นซึ่งก็ไม่ใช่รู้ว่าอยู่จินไปอยู่ตรงไหนก่อนว่าที่ไม่รู้เลยซึ่งพอพี่นั่งปุ๊บมั่วนี้ครับ นั่งระบายสีซึ่งกาทีนี้พี่
ตอนแรกกันเราอยู่จินไปยินห้างติ๋มถึงได้ถ่ายคลิปวิดีโอ
ใจ
อืม
มัน
เพราะว่า
ซึ่งการปีเรียนดึงอยู่จินออกไป
เพราะว่าตอนเด็กกันนะเขาก็เดินอยู่ซึ่งกาทีเนียนไอ้ปริมหลานของพี่อันช่วงเด็กกันมันก็ปีว่ามันก็ควบ3 เดือนมันก็วิ่งเล่นตามภาษาซึ่งกาทีเนียนพี่อันเดินตามหลานเพราะว่าเคยได้เล่ซึ่งพี่ก็เล่แล้วทีนี้ก็นั่งระบายสีกันเป้ซึ่งพี่ก็เดินตามหลานพอพี่เดินตามหลานเสร็จกาทีนี้ยูจินนั้นเจอน้องปริมซึ่งเขาเด็กด้วยกันซึ่งเขา
อีเล่นกัน
จะจับอีเล่นซึ่งเขาจะจับน้องปริมซึ่งน้องปริมมันก็
พี่เลี้ยงดึงออก
น้องปริมรับมือปนี้ก่อนซึ่งกาทีนี้น้องยูจินนั้นอีดึงซึ่งพี่เลี้ยงอันดึงออก
ดึงออก
ซึ่งพอพี่เลี้ยงดึงออกปั๊บก็คือยังไม่ได้แรงไรกันเลยซึ่งนี่พี่เองก็ไม่ได้ถือรับเลยอีถ่ายรูปแล้วก็ไม่ได้แรงไรกับน้องยูจินโดยซ้ำว่าอีเรียกชื่อก็ไม่พี่ก็วิ่งตามหลานเพราะหลานพี่ก็ยังเล็กซึ่งพี่ก็กลัวหลานอีล้มซึ่งพี่ก็วิ่งไปก็คือเดินตามแล้วก็ไปนั่งดักหน้าหลานของพี่เองนะเพราะว่าพี่ก็กลัวหลานอีล้มซึ่งก็พอทีนี้ซึ่งอยู่จินก็อยู่เค
ดึง ซึ่งอยู่จินนั้นพี่เลี้ยงดึง
กับหลานพี่ซึ่งก็อยู่จินก็คือเด็กด้วยกันที่เขาอีเล่นกันนั้น
นี่เอาเป็นว่าคือว่าประเด็นของยูจินน่ะมันก็จบอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าคือครั้งมันของผีก็คือว่าผิดตรงที่ว่าคือ
ใช่
คอมเมนต์
เรื่องคอมเมนต์ใช่อืม
เรื่องคอมเมนต์ใช่ซึ่งอยากอธิบายเรื่องที่ว่าถ่ายรูป
เออ
อยากอธิบายเรื่องถ่ายรูปกันว่าเขาว่าผีถ่ายรูปผีไม่ได้ถ่ายซึ่ง
เราไม่ได้ได้
อืม
กันนะทีนี้พออยู่จินก็อีมาเล่นกับปริมซึ่งกับผีเลี้ยงกัน
อืม เออ
ผีนางยองนางยองจริงแต่ผีนางยองคือผีนางยองอีวังล้านว่ากลัวล้านอีวิ่งลมพอล้านก็วิ่งไม่เดินไม่จับที่
ไอ้นั่นก็คือ อืม อืม
ซึ่งกาทีเนียนอยู่จินนั่นคือผีเลี้ยงกันจับแขนอยู่จินอยู่ชายซึ่งทีเนียนพออยู่จินนั้นอีเล่นกับปริมซึ่งกับผีเลี้ยงกันดึงคือย้ายมาเล่นนั่นนะคือเล่นไงว่าเขาก็ห่วงเด็ก
ซึ่งอยู่จินสะดุด ก็ชวนไป
อืม
ในความห่วงเด็กซึ่งความที่เขาดึงถึงเด็กกับตัวเล็กซึ่งผีเลี้ยงกับตัวใหญ่ซึ่งการที่เราดึงแขนกันนี่
เออ เออ
จะมาจับแขนน้องซึ่งกับน้องกระชวนชายน้องกระชวนซึ่งผีนางยองซึ่งกับพอผีบ้านเป็นก็ทำใจกลุ่มใช่ไม่ได้ทุกที่
ซึ่งมันชวน ไม่ได้ทุก
ไม่ได้ทุกเลยผีแกความตกใจของเราสัญชาตญาณก็คือความเป็นห่วงก็คือได้ไงว่าไม่ได้เจาะจงอะไรได้เลยก็คือสัญชาตญาณว่าอีครูปั๊บกาทีนี้ซึ่งผีเลี้ยงก็ดึงน้องไปผีว่า
อืม อืม
โดนตัวน้องไม่ได้ค่ะถูกตัวน้องไม่ได้นะคะ
อืมอันนี้
ก็แรงแบบนั้น
เอออันนี้คือจะ
ซึ่งการ
ซึ่งเราเสียใจ
จริง
นี่คือจริงๆ
เฉย
นี่คือตอนนี้คือความเสียใจ
นี่คือคำพูดจริงๆนี่คือชายซึ่งพอก็ว่าโดนตัวน้องไม่ได้นะคะถูกตัวน้องไม่ได้ค่ะซึ่งผีก็
ใช่ความรู้สึกไง
เสียความรู้สึกแป๊บเลยซึ่งผีก็เลยแรกเลยผีว่าอ๋อทุบไม่ได้แล้วก็ผีก็เดินพาพลิมออกไปแล้วผีก็อุ้มมั่มอุ้มมั่มบนฝ่าท่าของผีก็คือในความน้อยใจว่าผีเป็นตัวเชื้อโรคเหรอผีเป็นอะไรอะที่ว่าผีทุบไม่ได้แต่ผีก็ไม่ได้ไปทุบไม่ได้ไปถ่ายรูป
อืม อืม
ผีไม่ได้เจาะจงจะไปได้รูปเลยใช่นี่คือจริงๆ
ไอ้มันนี่รู้ก็ยอมเราช่วยเหลือเฉย
ตรงนี้คือว่าคือข้อโต้ในส่วนที่ว่า
คอมเมนต์
ตอนนั้นก็คือพิษในการคอมเมนต์เดี๋ยวคอมเมนต์ไปว่าเจนนี่ตอนนี้เจนนี่เขาไม่ได้ดูเรื่อง
ใช่ ซึ่งเนี่ยซึ่ง ใช่ซึ่งอะไรทีนี้ก็ผีก็พอทีนี้ซึ่งก็ผีก็น้อยใจ
พิษที่ว่าป้าน เออ
ผีก็เรียกความรู้สึกที่ผีอยากอีช่วยน้องจริงๆ
เออ
พอผีอยากอีช่วยน้องจริงๆปั๊บซึ่งก็คือผีเลี้ยงก็พูดวันนั้นซึ่งผีก็
คนเรามีความรู้สึก
เสียใจ
อืมอืม
เสีย
ใช่
การคือเขาขอโทษเรื่องที่ว่าพิษ
ซึ่งอะไรซึ่งผีก็โบไปนิดนึงพอโมปั๊บก็คือผีก็ไปโพสพอไปโพสคอมเมนต์ซึ่งก็
เราผิดที่ใจอารมณ์
เออ
ใช่ซึ่งก็เนี่ยผีก็ออกมาขอโทษว่าในเรื่องคอมเมนต์ว่าเพราะว่าผีก็ผิดจริงๆ
ที่เราเงียบไม่ได้ปิดนี่
ขอโทษในส่วนคอมเมนต์ที่ว่าคือว่าเขาผิด
ซึ่งพี่ก็นะ พี่ก็เลยปิดเฟซ พี่ก็ไม่ได้ปิดเนี่ย โพสต์ได้ก็ยังอยู่ครบ แต่พี่แค่ปิดไปก่อน เพราะว่าพี่ก็คือ เราก็เครียดแล้วนะ ไม่ใช่ว่าไม่เครียด
เราก็ไม่ได้สบายใจ
เราก็ไม่ได้สบายใจไหม ซึ่งก็เลยบอกว่า ก็ว่าพอมานั่งนอนคิด เห็นในคอมเมนต์ที่ว่าคอมเมนต์จริงๆ พอย้อนกลับไปมอง ก็ผิดจริงนั่นแหละ แล้วก็ยังแหลงกับลูกสาวด้วยว่า ไม่ เราผิดจริงลูก เพราะว่าเราไปคอมเมนต์ เราผิดจริงๆ ที่เราไปใช้อารมณ์ เราไปใช้คำพูดถ้อยคำที่ว่ามันไม่สุภาพจริงๆ มันหยาบคายจริงๆ
แต่เจตนาคือเราไม่ใช่จะดูถูกจะอะไรทั้งสิ้น คือเราพูดถึงเหมือนคล้ายๆ ว่าเราไปพูดเรื่องที่ผ่านมา แต่ว่าคือเราก็คือยอมรับในความเก่งของเจนนี่ ไม่ใช่ว่า
พี่ก็ไม่ได้ดูถูกพี่
ดูถูกอะไร
อยากจะออกมาขอโทษ
คือความหมายคือว่าเราว่าก็คือว่าเจนนี่เป็นคนธรรมดามาก่อนแค่นั้นเองค่ะ ไม่ได้ว่าจะดูถูกอะไร
พี่ก็เครียดมาก
อันนี้คือว่าจะเป็นความผิดครั้งนี้ของแกผิดพลาด
ผิดพลาด
คือทีหลังเราต้องเอากลับไปเป็นทัศนคติ
พี่ต้องเปลี่ยนคำพูดใหม่ ใช่ พี่ก็ต้องการที่ว่าอีโพสต์อีเมนต์อะไรก็ ทีนี้ก็คือต้องแก้ไขแล้วแหละ ทัศนคติตัวเอง พี่ก็รู้ว่าเนี่ย พี่ก็ขอโทษ ขอโทษน้องเจนนี่ ขอโทษน้องยิว ขอโทษน้องแนน แล้วก็ขอโทษทุกๆ คน ขอโทษ FC ทุกคนเลย ที่ทำให้น้องเจนนี่ต้องเสียชื่อเสียง ทำให้น้องเจนนี่ไม่สบายใจ พี่อยากจะขอโทษจริงๆ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่เลี้ยงจับแขนยูจินอยู่ นั่นแปลว่าเป็นไปไม่ได้ที่ยูจินจะล้ม นี่คือแกโพสต์ใส่ร้ายพี่เลี้ยงแล้วว่ายูจินจะล้ม แกเลยต้องไปช่วย นี่คือข้อแรกที่อยากให้ทุกคนตัดสิน ที่แกโพสต์อ่ะ คือแกรู้สึกเสียหน้า แกก็เลยต้องบอกว่าเด็กจะล้ม แต่ฟังนะ แกบอกว่าพี่เลี้ยงจับแขนยูจินอยู่ นี่แกพูดออกมาเอง
แต่มีคนเม้นเยอะมากนะ
เห็นไหม
จับนมลง
ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีหลักฐานค่ะ
อะไร
ฟังต่อ
เขาก็ห่วงเด็ก ในความเด็ก ตึงความที่เขาดึง ตึงเด็กก็ตัวเล็ก ตึงพี่เลี้ยงก็ตัวใหญ่ ตึงการเดียวดึงแขนกันนี่ จะมาจับแขนน้อง ตึงกับน้องก็ชวน ใช่ น้องก็ชวน ตึงพี่นั่งยอง ตึงกับพี่ก็ทำใจถูกใช่ ใช่ ไม่ได้ถูกพี่ ไม่ได้ถูกเลยพี่แก ความตกใจของเราสัญชาตญาณก็คือความเป็นห่วง ก็คือได้ว่าไม่ได้เจาะจงอะไรเลย ก็คือสัญชาตญาณว่าอีคือปั๊บ ก็ทีนี้ตึงพี่เลี้ยงก็ดึงน้องไป พี่ว่าโดนตัวน้องไม่ได้ค่ะ ถูกตัวน้องไม่ได้นะคะ ก็แหลงแบบนั้น ซึ่งก็นี่คือจริงๆ นี่คือจริงๆ นี่คือใช่ ซึ่งเขาก็ว่าโดนตัวน้องไม่ได้นะคะ ถูกตัวน้องไม่ได้ค่ะ ซึ่งพี่ก็เสียความรู้สึกแป๊บเลย ซึ่งพี่ก็เลยแหลงเลยพี่ว่า อ๋อ ถูกไม่ได้ แล้วก็พี่ก็เดินพาพี่ออกไป แล้วพี่ก็อุ้มมั่มอุ้มมั่มบนฝ่าหน้าของพี่ ก็คือในความน้อยใจว่า
คือพี่อันพูดแทรกพี่แนนหลายรอบมาก จนว่าพวกเราอันรู้สึกได้ เจนนี่เองก็รู้สึกได้ ถ้าใครได้แลไลฟ์สดเมื่อวานก่อนเกิดเรื่อง เจนนี่ยังพูดเลยว่าเมื่อคืนมีคนไม่พอใจเรา เราก็เลยรีบกลับบ้านเลย เพราะเราไม่อยากมีปัญหากับใคร นี่คือเราระงับอารมณ์ได้สุดๆ แล้ว เพราะตั้งแต่ป้าแนนไม่ให้จับ พี่แสดงอาการที่แบบ นี่บอกเลยว่า ถ้าไม่ใช่เจนนี่ หรือถ้าไม่ใช่คนดัง คนที่อดทนได้แบบเราอะ เขาไม่กลับบ้าน เขาจะเดินไปหาเรื่องพี่เลย เพราะพี่แสดงอาการ แสดงท่าทางที่ไม่น่ารักเลยตอนอยู่ตรงนั้น ขนาดเจนนี่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ แต่เจนนี่ได้ยินที่พี่พูดแทกออกมา ที่พี่แสดงอาการออกมา นี่ไม่รู้ว่าพี่ทำแบบนั้นทำไม
พี่เป็นตัวเชื้อโรคเหรอ พี่เป็นอะไรอะ ที่ว่าพี่ถูกไม่ได้ แต่
พี่ไม่ได้เป็นเชื้อโรค ทุกคนฟังนะ การที่พ่อแม่ใครไม่ได้ให้คนอื่นจับ คุณไม่ได้เป็นเชื้อโรค แต่พ่อแม่ก็มีวิธีป้องกันลูกไม่เหมือนกัน และป้าแนนเป็นพี่เลี้ยง ถ้าอะไรเกิดกับยูจินน่ะ ป้าแนนต้อง คือป้าแนนจะรู้สึกผิดก่อนเพื่อน เขาทำหน้าที่ทุกคน ถ้าเราใจกว้างและให้อภัยกันมากพอ เรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นเลย แล้วถ้าสมมุติว่าเรื่องมันเกิดขึ้นแค่ว่าป้าแนนไม่ให้จับแล้วพี่เสียความรู้สึก เรื่องนี้เรื่องเดียว แล้วนุ้ยจะพาป้าแนนไปขอโทษพี่ถึงพี่เลยที่ทำให้เสียความรู้สึก แต่สิ่งที่พี่โพสต์ออกมา พี่โกรธพี่เลี้ยง แต่พี่ด่าเจนนี่มันถูกต้องไหมทุกคน พี่คิดว่าการเป็นคนสาธารณะต้องรับได้ทุกอย่าง เจนนี่น่ะคนมันเกลียดมันมาก คนด่ามันมาก กูก็เลยอยากหรอยอยากหนุก ด่าป้าแนนมันไม่ดัง ต้องด่าเจนนี่ก็เลยต้องดัง เจนนี่ไม่ใช่สนามอารมณ์